ความสุขเหนือกาล เมื่อเหนือการสนองความต้องการ ในตอนก่อนโน้น ได้บอกความหมายของความสุขว่า คือการได้สนองความต้องการ แต่ก็บอกไว้ด้วยว่า เป็นความหมายที่ไม่ครอบคลุม ทำไมจึงไม่ครอบคลุม คือไม่ครอบคลุมทั้งหมด ถ้าใช้ภาษาทางพระ ก็อาจจะบอกว่า นั่นคลุมแค่ในระดับโลกิยะ แต่ความสุขยังมีเลยขึ้นไปอีก เป็นความสุขในระดับโลกุตระ พอพูดอย่างนี้บางทีรู้สึกว่ายากไป เพื่อให้ชัด ก็ต้องพูดถึงขั้นระดับของความสุขอีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมานั้น เราแบ่งความสุขเป็นสอง ตามประเภทของความต้องการ แต่ตอนนี้ตรงข้ามกับต้องการ ยังมีไม่ต้องต้องการก็ได้ ถึงตอนนี้ ก็เลยต้องแบ่งขั้นหรือระดับของความสุข ขยายกว้างออกไปอีกเป็นสองระดับใหญ่ และย่อยเป็นสามขั้น คือ ระดับหนึ่ง ความสุขที่เกิดจากการสนองความต้องการ แบ่งเป็นสองขั้นคือ ขั้นหนึ่ง ความสุขเมื่อได้สนองตัณหา คือความสุขจากการสนองความต้องการที่เป็นอกุศล ขั้นสอง ความสุขเมื่อได้สนองฉันทะ คือความสุขจากการสนองความต้องการที่เป็นกุศล ส่วนความสุขระดับสอง นับเป็นขั้นสาม คือความสุขที่ไม่ต้องสนองความต้องการ หมายถึงเป็นความสุขทุกการ โดยไม่ต้องสนองความต้องการ จะเห็นว่า สุขระดับที่สองหรือขั้นที่สาม ไม่เข้ากับความหมายที่ได้บอกไว้ คือความสุขที่ไม่ต้องขึ้นต่อการสนองความอยากใดๆไม่ต้องขึ้นต่อการสนองตัณหา และไม่ต้องขึ้นต่อการสนองฉันทะ เป็นความสุขที่เป็นอิสระ เพราะเป็นความสุขที่มีอยู่ในตัว เป็นคุณสมบัติภายใน มีอยู่เป็นประจำตลอดเวลา ไม่ต้องพึ่งพาการได้หรือการทำอะไรทั้งนั้น ถ้าเราต้องสนองอะไรจึงจะได้ความสุข ก็แสดงว่าความสุขนั้นยังไม่มีอยู่ จึงต้องรอการได้สนอง ต้องหาบ้างต้องสร้างขึ้นมาบ้าง ก็ต้องทำให้มีขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ความสุขขั้นที่สามนี้มีเป็นคุณสมบัติอยู่ในตัวอยู่แล้ว จึงไม่ต้องขึ้นต่อการสนองทั้งไม่ต้องหาและไม่ต้องสร้าง ตรงนี้ก็จะมีผู้สงสัยว่า ผู้ที่มีความสุขขั้นนี้ไม่มีความต้องการอะไรเลยหรือ เป็นคนที่หมดความต้องการแล้วใช่ไหม หมดตัณหานั่นไม่ว่าอะไร แต่หมดฉันทะด้วยหรืออย่างไร สงสัยอย่างนี้แล้วถามออกมาเป็นความดี เพราะจะได้รู้ชัดกันไป ก็ตอบว่ามีสิฉันทะน่ะ ท่านที่ถึงขั้นนี้แล้วมีฉันทะอยู่เต็มที่ เพียงแต่ว่าความสุขของท่านไม่ต้องขึ้นกับการสนองฉันทะนั้นแล้ว นี่คือข้อที่ย้ำว่า คือบุคคลผู้มีความสุขที่ไม่ขึ้นต่อการสนองทั้งตัณหาและฉันทะ โดยที่ผู้นั้นมีฉันทะอยู่เต็มเปี่ยมด้วย นี่แหละคือคนที่ได้พัฒนาความสุขมาครบจบแล้ว กว่าจะพัฒนาชีวิตมาถึงขั้นนี้ได้ ก็มีแต่ฉันทะอย่างเดียวแล้ว และยังอยู่เหนือฉันทะนั้นอีกด้วย ยกตัวอย่างสูงสุด คือพระพุทธเจ้า มีหลักว่า พระพุทธเจ้าทรงมีคุณสมบัติชุดหนึ่ง เรียกว่าพุทธธรรม18ประการ ไม่ต้องแจกแจงว่ามีอะไรบ้าง เอาเฉพาะข้อที่ประสงค์ในที่นี้ คือข้อว่า พระพุทธเจ้าทรงมีฉันทะไม่ลดถอยเลย คำบาลีว่า นัตถิฉันทสะหานิ พอยกพระคุณสมบัติข้อนี้ขึ้นมา ก็เห็นชัดทันที พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจมากมายแค่ไหน นั่นก็คือเป็นไปด้วยฉันทะ ซึ่งฉายออกมากับพระมหากรุณา พระพุทธเจ้าไม่ทรงหยุดเลยตลอด 45 พรรษา พูดอย่างภาษาชาวบ้านว่า นอนกลางดินกินกลางทราย เสด็จดำเนินไปทั้งวันทั้งคืน ไปบำเพ็ญพุทธจริยา เพื่อประโยชน์สุขของประชาชาวโลก เราพูดกันว่า พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจด้วยพระมหากรุณา และได้บอกแล้วว่า กรุณานั้นมีจุดเริ่มตั้งต้นจากฉันทะ แล้วด้วยฉันทะก็ออกสู่ปฏิบัติการในการเสด็จไปทำงานสั่งสอน และไม่ว่าจะทรงปฏิบัติกิจอะไรอะไร พระองค์ทรงมีฉันทะนั้นเต็มเปี่ยมเสมอไป ไม่รู้จักลดน้อยลง นี่คือพุทธธรรมอย่างหนึ่งใน18ประการ พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย มีฉันทะเต็มบริบูรณ์ แต่ความสุขของท่านไม่ขึ้นต่อการสนองฉันทะ คือท่านมีความสุขอยู่แล้วเป็นธรรมดาอย่างนั้นเอง ในที่นี้ก็ได้จัดแบ่งความสุขเป็น3ขั้นย่อย หรือ2ระดับใหญ่นี้แล้ว ถ้าจะเรียกความสุข3ขั้นนี้เป็นภาษาง่ายๆ อาจเสนอคำทำนองต่อไปนี้ ท่านผู้ใดช่วยหาคำที่ชัดและถนัดกว่านี้ได้ก็ยิ่งดี ความสุขสามอย่างนั้นคือ 1. ความสุขที่ต้องหา ได้แก่สุขแบบสนองตัณหา 2. ความสุขที่สร้างเองได้ ได้แก่สุขแบบสนองฉันทะ 3. ความสุขที่มีอยู่ในตัวทุกเวลา ได้แก่สุขที่ไม่อาศัยการสนอง ความสุขขั้นที่หนึ่ง คือสุขด้วยการสนองตัณหา เรียกว่าความสุขที่ต้องหาก็เพราะว่า สิ่งเสพที่จะสนองตัณหานั้นเป็นวัตถุสิ่งของเป็นกามอามิตร ซึ่งอยู่ข้างนอก เราต้องไปหา ต้องไปเอามาเสพ ต้องเอาของข้างนอกนั้นมาเจอกับผัสสะของเรา จึงเป็นความสุขที่ต้องหา ความสุขขั้นที่สอง คือสุขด้วยการสนองฉันทะ เรียกว่าความสุขที่สร้างเองได้ เพราะว่า ความอยากเรียนอยากรู้อยากศึกษาอยากทำโน่นทำนี่ให้ดี ความชื่นชมธรรมชาติอะไรเหล่านี้ เราสนองได้ด้วยความตั้งจิตตั้งใจของเราเอง ด้วยการกระทำของเราเอง ไม่ต้องพึ่งพาไม่ต้องรอไม่ต้องขึ้นต่อวัตถุสิ่งเสพที่ไหนจึงสร้างขึ้นเองได้ ความสุขขั้นที่สาม คือสุขที่ไม่ขึ้นต่อการสนองความต้องการ ไม่ว่าจะสนองฉันทะหรือสนองตัณหา เรียกว่า ความสุขที่มีอยู่กับตัวทุกเวลา ข้อนี้ก็เป็นธรรมดา เพราะว่าเมื่อเรามีความสุขเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของชีวิตของเราแล้ว เรามีความสุขอยู่เสมอเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปหาไปทำอะไรอีกเพื่อจะให้มีความสุข เป็นอันว่า สุขสาม คือสุขต้องหาสุขสร้างขึ้นมาเองได้และสุขมีอยู่ในตัวทุกเวลา ตอนนี้รู้จักคร่าวๆไว้ก่อน แต่ก็ควรคิดหมายว่า ทำอย่างไรเราจะมีให้ครบทั้งสามอย่าง ถ้ามีได้ครบ ก็น่าจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทีเดียว ใครหนอคือบุคคลที่มีสุขครบทั้งสามอย่างนี้ อย่างไรก็ตาม ปรากฏว่า ผู้ที่มีสุขขั้นสามสมบูรณ์จริงแล้ว ทั้งที่ถ้าต้องการ จะเสวยสุขให้ครบพร้อมหมดทั้งสามได้อย่างสบายๆ แต่กลายเป็นว่า เขาพอใจอยู่กับสุขในขั้นที่เป็นอิสระ ไม่แยแสสุขอย่างแรกที่พึ่งพาขึ้นต่อสิ่งเสพอีกต่อไป เรื่องเป็นอย่างไร เพราะอะไร ก็ค่อยๆดูต่อไป